สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมา มาอ่านความสามารถแล้วมาดูความสามารถของอีเวนต์ใหม่กันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง เราก็มาดูกันที่ประกาศกันเลยนะว่ามันมีอะไรก็คือมี หลายคนก็จะรู้แล้วแหละว่ามีจี้เครื่องรางใหม่ก็คือจนถึงวันที่ยี่สิบ ตุลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนะก็คือเกาะลอยฟ้ากักขังนั่นเองก็คือ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาสสามสิบแปด ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว เมื่อทอยเต๋าโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังแล้วทอยหลังจากนั้นย้ายทันทีในระยะเตาที่ทอย <coughs> มันเหมือนกับ พูดถึงแล้วมันเหมือนกับ เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะเพียงแต่ว่า ของเขาเป็นเกาะลอยฟ้าหลุมดำแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น ขังคุกแทนนะเออ แล้วแต่คนจะชอบนะแต่ผมอ่ะผมไม่ค่อยใช้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสามสิบแปดเนาะผมไม่ค่อยได้ใช้ สำหรับ อ่าเกาะลอยฟ้ากับอะไรกักขัง Limited Edition กับ เกาะลอยฟ้าธรรมดาก็ความสามารถมันก็เท่ากันนะอืมผมก็เลยไม่ได้ทำ ส่วนจี้เก่าที่มาใหม่ก็ ไม่ใช่สิที่จี้เก่าที่กลับมาก็มีนี่ชิ้นนี้นะก็คือสวิตช์หลุมดำผมว่าชิ้นนี้ก็มีประโยชน์นะผมชอบ ผมชอบเหมือนกันการสลับหลุมดำเนี่ย แต่ว่าสมมุติถ้าใส่กับชิ้น ถ้าเอาไปใส่แทนชิ้นอื่นอย่างเงี้ยชิ้นนั้นเราก็จะหายไปเราก็จะขาดไปอย่างเช่นผมมีเกรตาใช่ไหม ลองคิดดูถ้าผมใส่ ถ้าผมใส่ปุ๊บ ผมจะต้องแบบ มันจะต้องเอาชิ้นใดชิ้นหนึ่งออกอะซึ่งมันก็ ถ้าถ้าเกิดผมจะเอาออกอะผมจะเอามาใส่แทนชิ้นนี้นะ อืมแต่ว่าผม ไม่เอาดีกว่าก็คือมันมันก็มีดีเท่าๆกันนะ สำหรับผมผมก็ว่าเออมันดีพอๆกันผมก็เลยแบบ รอเวอร์ชัน dark มาดีกว่าเพราะว่า เออมันก็ ถามว่าโหดไหมถ้าถามว่าผมอยากได้ที่สุดอะผมจะเอาชิ้นนี้แหละแต่ว่าผมจะรอเวอร์ชัน dark ส่วนไอตัวชิ้นนี้เหรอ ชิ้นนี้ก็เหมือนแปลนยานมีแปลนยานแล้วก็มีเนรเทศนะชิ้นนี้ก็ดีต้องใช้กับจี้การ์ดที่ ไม่มีความสามารถสร้างแลนแลนด์มาร์กอะไรแบบเนี้ยอืม ส่วนชิ้นนี้เหรอชิ้นนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเหมือนเหมือนแม่เหล็กดูดใช่ไหม ผมจะลองอ่านความสามารถของมันนะว่าไอชิ้นนี้มันทำอะไรบ้างผมยังไม่รู้เลยแต่ว่าเห็นผ่านๆตา ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า ไม่ได้คิดว่าใช้เฉยๆนะมาดูกัน ว่ามันคืออะไร มันชื่ออะไรนะ น่าจะอยู่ใหม่ๆนี่แหละมันก็ไม่ได้ไม่เชิงว่าเก่ามากนะที่ชิ้นเนี้ย มาดูก่อนมาดูก่อนมันคืออะไรมันคืออะไร นี่ชิ้นนี้ทุกคน มันก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์ค อ๋อ ก็คือมีดูดแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้าง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังหัวมุม อ๋อถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่นะทุกคน เมื่อเราสร้างแลนด์มาร์คมันก็จะย้ายไปเหมือนกับรองเท้าย้าย dimension เหมือนโดรน dimension อย่างเงี้ย แต่ว่ามันต่างกันตรงที่อันอีกตัวมันเป็นโดรนอีกตัวหนึ่งมันเป็น รองเท้าแต่ตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กดูดดูดทั้งแถวนะ อืมแล้วแต่ตัดสินใจกันเอาแล้วกันใครชอบที่ชิ้นไหนก็ เล่นชิ้นนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะมาสุ่มจี้ไอ้จี้ชิ้นไม่ใช่จี้สิเขาเรียกว่าภารกิจประจำ ประจำเดือนใช่ไหมเออเดือนที่เออที่เราสุ่มอะไรที่ทำไปพวกเนี้ยภารกิจที่เรา เล่นกันอ่ะ เออนี่แหละ นี่ผมจะมาสุ่มให้ดูแต่ว่าก่อนก่อนจะสุ่มอ่ะผมจะ ไปเล่นให้ดูก่อนหนึ่งตานะเดี๋ยวสีมาดูกันเลยว่าเซตเกรต้านี้ยังโหดอยู่ไหมเราจะเจอใคร โอลิเวอร์ มีเจอคีมูนด้วยนะ เราจะไม่กดนะให้แบบเกมมันกดให้เราจะได้รู้ว่าเออเราจะได้เล่นเป็นคนที่เท่าไหร่ไง ขออย่างเดียวขอเล่นหลังยอมราพอ โอ้โหขอหลังแต่เล่นก่อน เราจะทำยังไงจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงมาดูกัน ขอโทษเราด้วยโอ้โหไอตัวนี้โหดร้าย มาตรงนี้ก่อนทุกคนอันตราย เราจะทำยังไงดี โลกอ่ะ ไปดวงไหม ทีนี้เป็นตาของน้อง ราเชลนะราเชลนี้ น่าจะเป็นตัวที่อ่อนที่สุดนะ ส่วนตัวนี้ แต่ละตัวคือเติมมาหมดเลยมีแต่เรากับราเชลที่ไม่เติมนะ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน ไม่อยากให้ราเชลวาร์ปนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ทำให้โล่ของเราหาย หมายถึงไม่ใช่โล่สิเขาเรียกว่าอะไรบัตรเชิญในประเทศที่มันจำกัดของเราหายไม่อยากให้นางวาร์ป ตกเมือง ไปคอก อ๋อ ไม่ไปนะ ยอมรา ยังไงก็ต้องไปข้างหน้ายอมรา กักขังเลยนะ มาดูการรีวิวของยอมราเนาะ อืม รู้ว่าจะมาจัดการเราน่ะ อย่าคิดว่าไม่รู้ โอ้โห ใช้สีรออะไร ไปไหมล่ะ ไปเลย ไป โอ้โห ไม่โดนด้วยนะทุกคน อ๋อ ทำไมถึงไม่โดนรู้ละ เราโดนเอฟเฟกต์ไอ มันมีเอฟเฟกต์จากอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก่อนเถอะ อย่า อย่าออกนะ โอเค ทีนี้คีมูล ผม คีมูลอย่าทำฉันนะ ผม อ่า แบบเอาจริงนะ คีมูล เราจะขอบคุณคีมูล แบบคีมูลแบบมากๆ ถ้ายังไม่โจมตีเรา เพราะว่าเราจะต้องสามัคคีกับคีมูลเพื่อที่ไปกำจัด นางยอมรานางตัวดี หืม เป็นยังไงล่ะมึง ผมจะสามัคคีกับคีมูลนะ เออ ยอมราตัวเติมเหรอ ได้ เขาก็คงจะคิดเหมือนกันแหละ โดยเฉพาะไอ้ตัวคีมูลนะ เพราะว่ามันควรจะกำจัดก่อนอะไรแบบเนี้ย มันเป็นตัวอันตรายนะทุกคน เพราะว่า เพราะว่ามันทำลายคนอื่นมาเยอะไอ้ตัวเนี้ย เราเบิ้ลสองให้ได้ ทีนี้เราก็ ป้องกันก่อนนะ โอ้ย กูไปตกเมืองเขาทำไมเนี่ย อีฮี ไปตกเมืองเขาทำไมเนี่ย ยอมแพ้แล้ว ตกเพื่อที่จะแบ่งให้เฉยๆนะ โอเค ไม่ต้องขอบคุณหรอก เดี๋ยวก็ไปแล้ว ยังไม่ไปใช่ไหมมา ตกเมืองตัวเองอ่ะมันดีอย่างหนึ่งนะถามว่าดีตรงไหนก็คือ เราจะได้ ลุ้นบัตรเชิญอีกรอบหนึ่ง อ่า ขอโทษ เขาแบบเราก็ขอโทษเขาเนาะ ทีนี้เป็นตาของคีมูนนะไม่อยากทำเลยอ่ะ ขอโทษจริงๆนะคีมูน อ๋อคีมูนไปแล้วเหรอ เพิ่งรู้ว่าคีมูนไปก่อนแล้วนะทุกคน ผมไม่รู้คีมูนไปตอนไหน ก็ลาเชลก็คงไม่สามารถที่จะวิกเราได้นะผมว่า เพราะว่าเรามี เรามีไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรามีเนราเทศด้วยเรามีโดนก๊อปปี้การเดียนด้วยก็คงมีโอกาสไม่ค่อยเยอะที่จะวิกเราเนาะ เราก็นี่แหละมันเป็น มันเป็นเคล็ดลับในการเล่นอย่างหนึ่งนะก็คือเราจะกำจัดไอ้ตัวที่โหดที่สุดก่อนอย่างเงี้ย เหมือนคีมูลเหมือนกันคีมูลคิดเมื่อกี้ก็คือเขาจะกำจัดตัวที่โหดก่อน เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบ สามัคคีกันอย่างเงี้ย โอ้โหไม่วาร์ปด้วยนะ มาเข้ามาใกล้ๆ ไปอีกไหมล่ะไปนะ เราก็ เราก็เชิญเขามาเลยทีนี้ เสียดายนะเซตนี้เราไม่มี ไม่มีอะไรอะ เซตนี้เราไม่มี ไม่มีหมีแพงเออมันไม่มีหมีแพงเสียดายเหมือนกันเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะเพราะว่าน้อยคนมากที่จะเอาเป็นปลอมมาก็เลย เราก็เลยเอา โดรนมาแทนก็ถือว่าดีแล้วนะผมว่า โดนยังไงก็โดน จ่ายไหมล่ะ ล้มไหม ล้มเถอะพี่ ผมไม่อยากโจมตีพี่แล้ว โอเคนะทุกคนได้แล้วเราก็จบไปเลย เห็นไหม เราไม่ไม่จำเป็นว่าแบบ ตัวเติมตัวฟรี ตัวเติมจะชนะเสมอไปอะไรแบบนี้มันดูกันที่ความสามารถแล้วก็การเล่น การเล่นก็มีส่วนเนาะถ้าทั้งที่เราเล่นเป็นคนแรกนะ เออ ตามสัญญามาดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ มาดูกันเลย เราก็มีทั้งหมด สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เออ มันมีห้าสิบตาเนาะ มาดูกันเลย เราอยากได้รองเท้านินจา ที่จริงเรามีแล้วแหละ ถามว่าพรุ่งนี้อยากได้ใครอีก ขอหมวกโล่ที่อยากได้ที่สุด เพราะว่ารองเท้านินจาเรามีแล้ว หมวก หมวกอาร์ชิล หมวกไทเทเนียมดีชาร์จเราก็มีแล้ว ไกทองเรามีแล้ว เจวอนเรามีแล้ว ส่วนวินเทอร์เรายังไม่มี แต่เราก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น อยากได้รองเท้าโล่ ไม่ใช่สิหมวกโล่ ทำไมถึงอยากได้หมวกโล่ เพราะจะเอาไว้ตีบอสทุกคน ผมไม่มีหมวกไทเทเนียมโจมตีนะ มาเริ่มกันเลย แสนทอง แสนทอง ห้าสิบหินเพชร สิบเพชร หินเพชรก็ได้เนาะ สิบเพชร ทำไมได้แต่ ไม่อยากได้ทองแล้วรวยแล้ว อยากได้เพชร ทองจะมาบ่อยมาก หนึ่งร้อยหินเพชร สิบเพชร ห้าสิบเพชร ห้าสิบหินเพชร สิบเพชร ห้าสิบลูกอมดาว ห้าสิบหินเพชร ห้าสิบลูกอมดาว ยี่สิบเพชร สิบเพชร สรุปคือ ห้าชิ้นสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ขั้นสุดท้าย หมวกโล่ไม่มีนะทุกคน ตรงนี้เจ็ดโอเค เลย เลยเจ็ดครั้ง สรุปคือไม่มีนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมารวบรวมหินหินเพชรก่อนนะ รวบรวมให้ได้ประมาณ สองพันเก้าร้อย อย่างเงี้ย แล้วเราค่อยไป ไปรับก้อนโต มันเป็นเคล็ดลับอย่างนึง เท่าไหร่ตอนนี้ อ๋อ หนึ่งพันกว่าเองทุกคน หนึ่งร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อย มีแค่นี้เองหรือ มีแค่นี้นะทุกคน ส่วนไอ้ก้อนโตเนี่ยเราค่อยไปรับอีกทีหนึ่ง เหลือเวลาตั้งยี่สิบเจ็ดวัน ตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ โอเค มาดูเพชรว่าผมได้เท่าไหร่นะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ เพชรผมได้ร้อยเก้าสิบเพชรนะ ส่วนลูกอมดาวก็ได้ หนึ่งร้อย สองร้อย ลูกอมดาวได้ห้าสิบนะ ส่วนทองก็ไม่ต้องหรอก กระโปง เอาไว้รวมการ์ดอย่างเดียว รวมการ์ด อัปเกรดการ์ดอะไรแบบนี้ โอเคเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตามนะ เออ เพื่อนๆได้อะไรกันบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ ใครได้หมวกโล่หรือว่าวินเทอร์ ไอ้ไกทองอะไรพวกนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ